ค่ะกลับมาพบกับกุ๊กนะคะในช่อง chada chalida วันนี้นะคะ เราจะพามาทานข้าวนอกบ้านนะคะ วันนี้เราจะไม่ทานข้าวธรรมดานะคะ เราจะพาไปล่องเรือนะคะ ดูแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ บรรยากาศเป็นไงนั้นตามไปดูกันเลย เราขึ้นเรือกันที่ไอคอนสยามนะคะ เนื่องจากกุ๊กไปตั้งแต่ปลายเดือนกุมภานะคะ บรรยากาศก็เลยยังอยู่ในธีมของตรุษจีนกันอยู่เลยค่ะ วันนี้นะคะเป็นการนัดพบเพื่อนๆนะคะ โดยเราจะไปดินเนอร์กัน เป็น diary walk นะคะ เรานะคะเตรียมดินเนอร์นะคะ รอบทุ่มครึ่งนะคะ ก็เลยได้มาชมบรรยากาศไอคอนสยามตอนกลางคืนนะ แล้วก็ได้ชมน้ำพุเต้นระบำของไอคอนสยามด้วย นี่นะคะคือผู้คนที่จะลงเรือไปกับเรานะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมารอที่โป๊ะนะคะ เพื่อรอเรือนะ และแล้วเรือเราก็มาแล้วค่ะ วันนี้เราจองของเอ่อเรือของอลังกานะคะ จะเป็นเรือสามชั้นค่ะ เราจองชั้นบนนะคะ ชั้นดาดฟ้าค่ะ เราจองมาในราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ วันที่กุ๊กมาจะเป็นวันเสาร์นะคะ คนเลยค่อนข้างเยอะค่ะ ก่อนที่เราจะมาลงโป๊ะนะคะ เราทำการวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามานะคะ ก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปชั้นสามเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศชั้นหนึ่งนะคะ และนี่คือบรรยากาศชั้นสองค่ะ ที่เราจองมานะคะ จะมีกุ้งแม่น้ำนะคะ ย่างกันบนเรือเลย และนี่นะคะ เราได้โต๊ะแล้วค่ะ Welcome drink นะคะ จะเป็นบลูฮาวายนะคะ ซึ่งน้ำแข็งละลายหมดแล้วค่ะ รอทุกคนขึ้นเรือนะคะ แล้วเรือก็ออกแล้วค่ะ ออกจากไอคอนสยามนะคะ ลายอาหารนะคะ ก็มีทั่วไปเลยค่ะ มีต้มยำ ผัดไข่เค็ม ยำสามกรอบนะคะ มีเบคอน แล้วก็แซลมอนซูชิค่ะ แล้วก็ที่เด็ดๆนะคะ ของทริปนี้ก็คือกุ้งแม่น้ำของเรานั่นเอง ซึ่งตัวจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าสดค่ะ และที่สำคัญน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เรือนี้อร่อยมาก แซ่บหลายหลาย ในส่วนขนมหวานก็มีนะคะ มีทั้งขนมหวานและผลไม้ให้เราเลือกเลยค่ะ ส่วนตัวกุ๊กคิดว่ารสชาติอาหารก็ธรรมดานะคะ เป็นรสชาติปานกลางค่ะ ซึ่งคนมันค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยถ่ายอาหารออกมาได้ไม่ เยอะเท่าไหร่นะคะ เราจะทำการต่อคิวค่ะ แล้วก็ไปหยิบอาหารนะคะ แล้วก็มาทานที่โต๊ะเลยค่ะ อันนี้นะคะคือบรรยากาศ ภายในเรือนะคะ ที่เด็ดของเราก็คือวัดอรุณค่ะ ตอนกลางคืนจัดไฟสวยมาก และนี่คือผู้หิวโหยของเรานะคะ และที่กุ๊กชอบมากๆคือสะพานพระรามเก้าค่ะ มันอลังการมาก ใครมานะคะ รับรองว่าได้รูปไปเยอะมากๆแน่ๆค่ะ
Love somebody, love somebody the way I love you. Yeah, that was
บรรยากาศบนเรือนะคะ จะมีดนตรีสดมาแสดงด้วยนะคะ และที่สุดท้ายของเราคือเอเชียทีคค่ะ โดยเรือจะพามาที่ เอเชียทีคนะคะ แล้วก็ตี เรือกลับไปที่ไอคอนสยามค่ะ เราใช้เวลาล่องเรือประมาณสองชั่วโมงนะคะ ซึ่งในความรู้สึกกูรู้สึกว่าเร็วมาก ทำอะไรไม่ทันเลยค่ะ ไหนเราจะตื่นเต้นกับวิวสองข้างทางนะคะ แล้วก็เรา ทานอาหารนะคะ เลยไม่มีเวลาได้โม้กับเพื่อนเลยค่ะ เราถึงไอคอนสยามแล้วนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจจะมาดินเนอร์นะคะ บรรยากาศโรแมนติกมากๆเลยค่ะ อาหารนะคะรสชาติก็ อร่อยดีค่ะ โดยเฉพาะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เรืออลังกาถือว่าเด็ดมากเลยค่ะ แล้วก็กุ้งแม่น้ำนะคะ ถึงตัวไม่ใหญ่แต่มีความสดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ เก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครนะคะมีแฟนนะ พาแฟนมานะ คิดว่าน่าจะประทับใจแน่ๆเลยค่ะ กุ๊กขอลาไปกับบรรยากาศภายในเรือนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย